คนหล่อจำยาก กว่าแล้วครับประมาณนี้นะครับ
ไม่เป็นไร
เราจะหลับไปเขาพ่อแม่
อืมนั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องทำใจก็ได้นะ มันทำใจยากแต่ว่าต้องคิดต้องคิดว่าดีดีกว่าเขาเจ็บ หนักกว่านี้เลย พอเขาอยู่เขาก็เจ็บมากอยู่แล้วแต่เขาคงไม่บอกอะใช่ไหมแม่ เออ อืม หนูก็มาคนเดียวขับรถมาคนเดียว แม่พวกนึกว่าขับมา
ขอบใจ รักกัน
ค่ะคิดถึงตลอดหนูคิดเลยนะเมื่อคืนอ่ะหนูคิดว่าเนี่ยไอ้ดุ๊กไอ้ดังแม่เนี่ย พี่จักรพี่นุ้ยกำลังขับรถมาอยู่โตเลย
ขอบขอบใจน้ำใจ มากนะ
เดี๋ยววันที่สิบหก กลางคืนอาจจะ เผื่อพี่แก้วฟ้า
คนไหมเออ เออเอา เนาะ เมื่อวานยังเมื่อวานก็ยังไอไออะไรคออยู่เลย คอก็ ตรงเน่งอยู่เลย เออ
เมื่อกี้บอกพูดกับหลวงพ่อว่าครับ
เออ
ไปเขาก็ไม่พูดอะเขาได้แต่พยัก
ไอยูโรบอกว่าคุยกับผมผมไม่คุยเลย มาผมก็แปะคอ ครับ
ที่มาที่ไปของเขาที่เข้าวงการแล้วก็ความรู้สึกการสูญเสียครั้งนี้ครับ
สูญเสียครั้งนี้เสียมากเพราะว่าเขาเป็นน้องคนที่สาม มีพี่น้องกันห้าคนพี่ป้อมสมศักดิ์เป็นลูกเป็นน้องเป็นพี่คนโต แล้ววิเรรักษ์ภักดีคนที่สอง พงศักดิ์ภักดีโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเป็นคนที่สามแล้ววลัยพรคนที่สี่ คมศักดิ์ภักดีคนที่ห้า อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กพี่ก็เลี้ยงมาตั้งพ่อแม่เสีย เขาดูแลเขามาเขาเป็นลิเกเขาอยากเล่นลิเก พอคอมชวนชื่นเขาเป็นก่อนเขาอยู่พี่ก่อน พอออกจากคอมชวนชื่นออกจากผมไปไปอยู่ชวนชื่นและโป๊งเหน่งจึงโตขึ้นมาเป็นพระเอกเป็นตัวตลกคู่กันมา ก็เลยตั้งนั้นน่ะ พอดีพ่อดมเข้ามากรุงเทพชวนชื่นอุดมชวนชื่นจิ้มชวนชื่นก็เลยชวนโป๊งเหน่งไปเล่นตลก เป็นศักดิ์ชวนชื่น แล้วก็แยกกันไปแต่ก็เจอทุกวันพี่น้องครับ แล้วเขาก็ไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งมาอยู่เป็นโป๊งเหน่งเชิญยิ้มอยู่กับน้องเป็ดอยู่กับเป็ดเชิญยิ้ม ที่ดีครับ
ครับแต่ไม่อยากให้พูดถึงความรู้สึกเขาเป็นคนยังไงในสายตาแล้วก็
เขาเป็นคนพูด
มีอะไรที่อยากจะบอกท่านบอกก็ได้
เขาเป็นคนพูดตรงไปตรงมา ออซ้อไม่เป็น เป็นคนที่พูดจาโผงผางแต่เพื่อนฝูงรู้หมด ว่าเขาเป็นคนดี มีความสุขเขาเป็นคนที่ร่าเริง แต่เป็นคนที่โกหกไม่เป็น เป็นคนดีมากเป็นคนดีมากครับ เขารักพี่รักน้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ครับผมขอบคุณมากครับ เขาเกรงใจ มีอะไรเขาโทรหาพี่หลานโทรแต่พี่ต้องมาดูเพราะเขาเกรงใจพวกพวกเราอ่ะจริงๆแล้วเขาคิดถึงมันร้องไห้ทุกวันอยากจะไปกลับไปเล่นด้วย
เช็คก่อนนะเผื่อเขาไม่ไม่ส่งนะ
แต่ว่าถามทางพิธีครับ
เราต้องเช็คก่อนแล้วทีนี้ทางทางไอ้วิธีการไอ้ดนตรงดนตรีมีอะไรไหมมีอะไร
มีเดี๋ยวอ่า
ที่จะส่ง
ที่เขาจัดการให้ครับ
อะไรมา ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จะได้คุยกันจะได้คุยกับนายกเขาเนี่ยนายก
คือมี
เขาจะได้รู้
วันที่เท่าไหร่
อ่า
เล็กๆตรงนี้พอ
ไม่เป็นไรแต่แต่แต่วันวันวัน
ไม่ต้องใหญ่แล้วพอวันที่สิบหกถึงจะเป็นเวทีใหญ่ตรงนู้น
เออ อ่าอ่า
จะเป็นลานใหญ่เลยแล้วก็ตรงวัน
อืม
ใช่
นั้นก็ตามเหมือนเป็นคอนเสิร์ตนะ
ใช่
เอาก็คือเอาสรุปก็คือเอาสิบหก
ครับตามสไตล์มันเลย สิบหก
สิบหกใช่ไหมอ่าอ่าสิบหกและสิบเจ็ดเผาถูกไหม
สิบหก ใช่ครับคือสิบหก ใช่ครับสิบเจ็ด
หรือจะเอาสิบเจ็ดเผาเสร็จหรือจะแล้วก็กลางคืนถึงจะมีดนตรี
วันเดียว แต่
อ่า
หรือเปล่า
ถ้าเอาสิบแต่ถ้าเอาสิบเจ็ดนะมันก็จะได้คนเยอะกว่า
จะได้จะได้คือศิลปินก็มาเผาเสร็จแล้วก็ได้อยู่ต่อไง
อืม ใช่
นักเรื่องนักร้องบางคนเขาก็มา
ถูกไหม ใช่ไหมมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยแล้วสบายสบาย
ใช่ครับ วันอาทิตย์ด้วยใช่ครับ
ใช่
ได้ครับได้ครับ
ถูกป่ะ นะลองไปลองไปคุยกันดูหาทางดูนะ
ได้ได้ครับ ได้
นะลองดูแล้วได้ได้ปรึกษานายกแล้วนายก
แบบนี้ก็ดีครับใช่ครับ
อ่า
ก็จะได้จะได้เดินเรื่องได้อะไรได้แล้วจะต้องดูว่าใครดูเรื่องเครื่องเสียงมีลิเกไหมมีอะไรไหมลุงลุงแนะนำว่าวันที่สิบเจ็ด
ใช่ครับ สิบเจ็ดน่าจะดีกว่าหลังจากพอเผาเสร็จอะไรใช่ไหมครับ
อ่าหลังจากทอดผ้าหลังจากเผามันเผากี่โมงนะสิบเจ็ด
ถ้าตามพิธีก็คือ สี่โมงน่าจะเผารอบ
เออเออ <laughs> ความรู้สึกอะ มันมันค่อนข้างตกใจและค่อนข้างจะอะไรนะครับ ในฐานะที่ บ่าวก็นายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย ต่อจากผมมาก็ เราพวกชาวตลกอะ ความรู้สึกอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อมีการสูญเสียเนี่ยมันต้องร่วมไว้อะไร มันร่วมที่จะต้อง เสียใจไปกับโป๊งเหน่งจริงๆเนี่ยโป๊งเหน่งเนี่ยอยู่กับรายการผมเนี่ยมาร่วมยี่สิบกว่าปี อยู่ก่อนบ่ายคลายเครียดยี่สิบกว่าปี ก็มาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย นะครับแล้วก็ ลูกชายก็โทรหาเมื่อคืน ว่าพ่อไปแล้วนะเราก็ตกใจเราก็เสียใจเราก็เป็นห่วง หาอะไรแต่วันนี้เราบอกว่าโอเคไอคนที่ไปเนี่ย โป๊งเหน่งหลับไปสบายได้แล้วล่ะ นะมันไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดแล้ว แต่ถ้าโป๊งเหน่งยังอยู่คนที่เจ็บปวดคือครอบครัวคือลูกเมีย แล้วคู่นี้เป็นคู่ที่รักกันมากด้วยมันมันมันยิ่งกว่านิยายมันยิ่งกว่าโดย ความรู้สึกที่ทั้งสองคนที่รักกันเนี่ยมัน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 แย่คนที่ยังยังอยู่มันแย่และโป้งเหน่งก็จะได้ไม่เจ็บปวดก็บอกดุกไปบอกไม่เป็นไรแล้วพ่อไปสวรรค์แล้วก็ขอส่งดวงวิญญาณของโป้งเหน่งไปสู่สวรรค์ก็ขอให้ไปอยู่ในสัมปรายภพให้ไป ไปเจอพวกรุ่นพี่ๆที่รออยู่ที่โน่นกันทุกคนต้องไปหมดอะในอนาคตต้องไปหมดแต่จะไปช้าไปเร็วนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยเป็นห่วงเป็นใยก็เลยมามามาร่วมอะไรมาร่วมร่วมน้ำศพโป๊งเหน่ง
ครับอาครับอยากให้ฝากเตือนถึงพี่ๆรุ่นตลกต่างๆที่บอกว่าเอ่อพี่โป๊งเหน่งเนี่ยไม่ค่อยตรวจสุขภาพไม่ค่อยสนใจเนี่ยอยาก
ไม่ไม่เลยไม่เลย
อยากจะฝากเตือนเรื่องสุขภาพไหม
ยังยังยังบอกว่าจริงๆเรื่องเราเนี่ยทำงานกลางคืนเนี่ยเราอยู่กับกลางคืนมาครึ่งชีวิตค่อนชีวิตใช่ไหมก็ยังอยู่รายการนี้ก็ยังบอกว่าทำไมไม่รักษาไม่หาหมอบ้างกินอะไรไม่ระวังทำอะไรไม่ดูแลสุขภาพในเรื่องสำคัญพวกเราเนี่ยใช่ไหมจะต้องหาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยใช่ไหมมันเป็นสิ่งสำคัญเช็คสุขภาพปีละครั้งปีละครั้งก็ยังดีเราจะได้รู้ก่อนแล้วเราจะได้แก้ไขได้นะช่างมันเถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยพวกเราเนี่ยมันมันมันคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยมันใช้พร่ำเพรื่อไม่ได้ใช่ไหมมันมันเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็เคยเตือนนะพวกหนึ่งบอกเฮ้ยพวกหนึ่งเบาหวานต้องไปกินยานี่นะกินไอ้นี่กินนี่นะเป็นโรคหัวใจก็บุหรี่ก็ยังสูบอยู่อะไรเงี้ยยังอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็เลยก็เดินดุโดนด่าอยู่ตลอดโดนว่าตลอดเวลานะฉะนั้นห่วงห่วงน้องๆทุกคนจะมาตรงนี้ต้องต้องช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับสุขภาพนะครับเงินมีหมื่นล้านก็ไปไม่ได้ใส่ลงไปไม่ได้ใช่ไหมถ้าเรามีสุขภาพเรายังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ยาวนานฉะนั้นบอกบอกทุกคนให้ห่วงดูแลเรื่องสุขภาพศิลปินตลกน้องๆเนี่ยท่านนายก
ครับ
บอกว่าจัดกิจกรรมของให้เด็กๆได้มีการได้ meeting ออกกำลังกายกันใช่ไหมทำให้ทุกคนมีความสุขคือการออกกำลังกายนี่มันได้สองอย่างคือร่างกายกับสมองการ
ครับ
stretching กล้ามเนื้อกับการ stretching สมองเนี่ยมันได้ทั้งหมดเลยและมันทำให้ทุกอย่างมันหลั่งสารเอนโดรฟินมันจะทำให้ให้เราเนี่ยรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นอะไรขึ้นฉะนั้นต้องมีกิจกรรมให้วันนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นก็มีกิจกรรมให้ซึ่งกันและกันก็ก็เป็นห่วงเป็นใยน้องๆทุกคนนะครับ ครับผม
ค่ะฝากนิดอยากให้พูดถึงความทรงจำว่าทุกคนอาจจะมองว่านึกถึงพี่โป๊งเหน่งว่าให้ให้นึกถึงอะไรความทรงจำอะ
นึกถึงมันเป็นตลกที่ ก้าวร้าว ที่ก้าวร้าวที่รุนแรง
ซาดิสนะ
ที่ใช้ความรุนแรงแต่ว่า เป็นคนน่ารัก รุนแรงแต่น่ารักนะ
อ่ะมัน
นายก
มันเมื่อเขาเป็นคนเป็นคนพูดเสียงดัง
มันใช่ ใช่
แล้วก็แต่ง
แล้วมัน มันน่ารัก
ใช่
มันเป็นครูของตลก เวลาเห็นมันเล่นจะต้องขำมันเพราะมันทำอะไรในสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วทำด้วยด้วยรุนแรงด้วยความมันน่าโมโหแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่น่ารักฉะนั้นโป้งเหน่งเนี่ยเขาจะมี character เขาเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นทุกคนเวลาเห็นแล้วก็จะจดจำเขาทุกคนจดจำเขาหมดทุกภาพลักษณ์เขาจะมันมันฝังอยู่ในตัวเราอะมันเหมือนกับ memory ที่อยู่ที่เราสร้างกันเขาขึ้นมาอยู่ด้วยกันในรายการกฎหมายยี่สิบกว่าปีเนี่ยเรารู้ character ว่าเขาจะเล่นเป็นตัวอะไรเขาจะเล่นเป็นตัวอะไรนะมานี่นี่คือ character ของของของโป้งเหน่งครับ
ครับ
ไม่ชีวิต ยังโอ้โห ผมได้ยังไง
เจ็ดในวันธรรมดาเนี่ยมีไลฟ์สดใช่ไหม แต่ทีนี้เราต้องคุยมันคาดว่า แล้วถ้าเกิดมันมีเวทีใหญ่เนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายใครจะเป็นคนออก อย่าไปโยนไม่ใช่ว่าเราเอามาแล้วไปโยนเก็บค่าใช้จ่ายกับ กับ เจ้าภาพเขานะ
ใช่เขามาจากการ งานก็เดี๋ยว
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไง
ไม่รู้เลยครับยังไม่
เราต้องหาที่ตรงนี้ครับ
น่าจะตรงนี้จากตรงนี้ถ้าคอนเสิร์ตใหญ่ก็ตรงนี้
ก็จะดูแล
ดูแลให้
เนาะดูแลให้เนาะ
ไม่ต้องกลัวแล้วก็งานงานนี้ก็ จะจัดให้เต็มที่แหละทำให้เต็มที่ที่สุด
จ้ะ เนาะหลับให้สบายเนาะ รักเคารพกันเนาะโอโหสิกันเนาะ เอาพี่เป็ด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 ประธานมา พี่เป็ด
ท่านนายอำเภอ
นำเพอท่านนำเพอเชิญครับ
ท่านนายอำเภอ
อะไรอายุอะไร
สวรรค์นะ
อายุอะไร โอ้ ท่านนายอำเภอเชิญครับ ประธาน
ท่านนายก
นายก
มาพี่ป้อมสมศักดิ์ภักดี
เออนี่ลิเกเก่าไหนเกินหน่อยดิ
ลิเกเงินล้าน
เกินหน่อยดิ
รอไม่ออกหลวงพ่อ
เกินหน่อย น้องน้องนะน้องสุดที่รัก
วันนี้ รักมาก
สมศักดิ์ภักดีลิเกเก่า
ลิเกเงินล้าน
เพื่อชายยุคนั้นลิเก
นี่แหละคนแต่งเพลง
เพลงอะไร อ๋อ
ตั้งอยู่ที่ตำบลพลแปงนะ
ใครเปิดก็ไม่เปิดไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงไปมึงไปบังคับ มึงไปบังคับให้เขาเปิดเพลงที่แต่งนี่ตัดส่งฤาษีเนี่ย ไปดิไปบอกให้เปิดดิ เอ้านุ้ยมามาเลยเข้ามาเลย
เอานุ้ยมาเร็วเออนุ้ยมาเชิญโอ้นุ้ยเชิญ
เออเออ
เชิญหัวเราะนี่ว่ะไอ้เชิญยิ้มว่า
เชิญยิ้ม
อ๋อนึกว่าเชิญหัวเราะ
เชิญหัวเราะได้ไงล่ะ
เออเราก็มองมองดูว่า
อืม
รัก เออภรรยาสีภรรยา
มันเล็ก ถ้าเขาไม่ทักผมจะไม่แม่นนั่นแหละ
อ๋อ
มามา
ใครอ่ะ ไม่
หนึ่งสองสามสี่
ไม่มาให้จันเนนไว้ เอาไม้ให้จันเนนแล้วเปิดเพลงให้เปิดเพลงแล้วโป้งเหน่งร้อง
เอาเออแหมคุณนึกว่าใคร เก่งกาจ
ขอเชิญนะครับเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับทุกท่าน นะครับและญาติคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มพิธีรดน้ำศพแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะนำร่างบรรจุหีบนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ เดินทางมาในวันนี้ นะครับก็ ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะครับ
แก้วฟ้า อ้าวเนี่ยหมอทำขวัญ
ทำฝัน นี่ทำฝันข้าว
นี่ลิเกนะหมอทำขวัญด้วย
โอ้ทำฝันข้าว
เสียงอยากจะเสียงดีอย่างเขาจังเลย
ยินดี
นะครับก็วันนี้นะครับ พี่เป็ดเชิญยิ้มได้มา
วันนี้ถ่าย ถ่ายถ่ายวิดีโอให้หมอทำขวัญ
เป็นองค์ประธาน ด้วยนะครับ ที่มาร่วมรดน้ำศพนะครับคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
ได้ผม
พิธีรดน้ำ นะให้กับโป๊งเหน่งนะครับขอบคุณท่าน ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับที่ได้ดูแล นะครับโป๊งเหน่ง มาโดยตลอดในช่วงระหว่างที่ โป๊งเหน่งได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับได้ดูแล มาโดยตลอด นะครับก็ถ้าไม่ได้ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ ก็จะลำบากขึ้นนะครับ
มาจันเนนดิ
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนี่เป็นน้องชายแท้ๆของสมศักดิ์ภักดีนะครับ นะวันนี้พี่ป้อมสมศักดิ์ภักดีพี่ชายก็ได้เดินทาง มานะครับ อาท่านที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงนะครับก็ นะเชิญขึ้นมาบนศาลาเพื่อรดน้ำศพ นะครับเป็นเกียรตินะฮะ ไว้อะไรเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย นะครับก่อนที่จะนำบรรจุหีบ
ตอนนี้เก่งกาจได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นะครับก็ศิลปินตลกก็ได้มานะครับ ร่วมไว้อะไรนะครับรดน้ำศพนะครับในวันนี้ นะครับ ขอบคุณพีเอสโรบันหม้อนะครับนะเดี๋ยวเรา จะมา
ถ้ามีใครรดน้ำอีกเข้ามาจ้า
มีใครรดน้ำศพเข้ามานะครับมีใครจะรดน้ำครับ
ใครรดน้ำเข้ามาได้เลยลูก
เข้ามาเลยครับ ใครจะรดน้ำมาได้เลยนะครับ รดได้เลยจ้า
อยู่แล้วก้มเอาเนาะคือให้ความเคารพแล้วแล้วก้ม
นี่หลุยไงหลุย
ลูกใครอะลูก
ลูกวัดดง
อยู่อยู่ที่จังหวัดไหน
อะไร
ลาลี
เออ ไหนถามที่จังหวัด
ลาลีเหรอ
ราชบุรีครับบ้านโป่งครับบ้านโป่ง
เออ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่โบราณ
เออไอ้นี่มันนี่แก๊งเออนี่แก๊งไหน นี่มันนี่โบราณ
โบราณ
โบราณเรา
บ้านโป่งใกล้ๆกัน
นี่วิจิตร อรชร
อรชรออนแอน
จระเข้บก
เราจะเป็นบกพัน ใจเย็น ตาม
ไม่ตามหรอก
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะให้ท่านฤาษีเนรท่านพุทธคุณนะครับ สวัสดีครับท่านนะครับก็มีท่านผู้ใหญ่มานะครับก็มารดน้ำศพได้นะจ๊ะมาถึงแล้วนะจ๊ะขึ้นมา บนศาลาเลยนะครับ
เราตัวอะไรหมาแมวอยู่บ้านด้วย
ของรอ
เนี่ยตามอะไรนะ
<laughs>
ให้ให้ญาติเขาโดยตรง
เพราะว่าผมก็ผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าคือ จะ
ครอบครัวโป๊งเหน่งกับแม่เลยไปเลยลูก ครอบครัวโป๊งเหน่งกับแม่เลยไป ต้องไปรดน้ำไปพร้อมเลยไป เลยไปเร็ว ไปพร้อมแม่ไปลูกลูกอ่ะ เออครอบครัวโป๊งเหน่งกับแม่แม่หมูแม่หมู นั่งนั่งก่อนแม่หมูเออใจดีๆไว้ พัดลมเป่าหน่อยพัดลมเป่า
พี่วีมาอยู่กับแม่ โดนดูหลาน
หมูเออ
อย่าดมอย่าดมอ่ะอย่าดมอย่าดมแม่ลูก อย่าคิดมากนะ
มีใครยังไม่ได้รดน้ำไหมครับ
อย่าคิดมากนะ
ไอ้พวกนี้ใครจะไปรดน้ำเลย
เข้าสู่ โรงเรียนแล้วนะครับ เพื่อนฝูงนักแสดงดาราตลก
ไปแม่นั่งไหนครับ นั่งที่
ไอ้หนูยกเก้าอี้ตัวนี้มาลูกให้แม่ เอาอย่าดม
นั่งก่อนได้แม่นั่งก่อนแป๊บนึงนั่งก่อนก็ได้แป๊บนึงครับ
จะมาไลฟ์ให้วันนี้กับวันที่สิบหกแล้วก็วันอื่นก็พี่เบิ้มเอาเครื่องเทศมาตั้งให้ นะ ก็แค่นั้นเรื่องเรื่องพวกนี้ก็คือจบหมดแล้วมีเรื่องทาง
อาจารย์ก็จริงๆอ่ะมันมีของพี่แมวอ่ะ พี่แมวหรือไอ้ที่ไลฟ์สดตอนที่งานพี่เบิร์ดอ่ะ นั่นแหละโทรบอกเขาได้เลยว่ามาด้วย ที่ว่าไลฟ์เขาสามกล้องเลยอะไรนั้นน่ะ เขาแยกเลยสามกล้องของผมไลฟ์แค่แค่กล้องโทรศัพท์ปกติผมตอนที่ไลฟ์พี่เบิร์ดธรรมดา ผมจะไลฟ์แบบนั้น ลูกยืนนี่ยืนถ่ายรูปอ่ะ
เออนะอย่างนั้นนะเออ
พ่อ ไม่ต้องทรมานไม่ต้องเจ็บต้องปวดนะพ่อนะ
กราบเลย ไป
เดี๋ยวจัดการให้เอามาไว้ให้บนหน้าอก เอาไว้หน้าอกเลยครับ
ดังเยอะเว้ยมากู
ตะแกรงมาตะแกรงหลัง แกงใช่ไหมจ๊ะครับ ยกยกมาเลยถือมา จับนอนจับหัวด้วย
เดี๋ยวนี้อยู่ฝั่งนี้ผมก็นั่งเอานี่ไป
โลกโลกมา ลูกๆมาเร็ว
อ่ายกเลยครับสอดมาเลยครับสอดมาอ้าวอย่างนี้แหละครับ อ่าคอยกลับไปกลับ
จับพ่อกันเร็ว
กลับ อ่าแล้วช่วยยกกลับยกกลับ
เดี๋ยวนี้จับสะโพกมัน
ครับยกเลยครับยกเลย
หนึ่งสองสาม
ยกเลยอ่านะครับ เอาหัวเข้าเลยนะครับเอาหัวเข้าเลย
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
เอาหัวเข้าเลยนะครับ
ขึ้นได้ไหม
ถอยหลังไป
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
พี่วิพี่ดิ๊ก จับต่อต่อกันครับจับต่อต่อกันจับส่งนะครับ
หน้ายกสูง
ยกสูงครับข้างหน้ายกสูง
ยกสูงครับ ให้มันพอดีนะอ่า
ครับค่อยๆประคองครับข้างหน้าจับ
ไป
ท้ายยกหน่อยท้ายยก
ท้ายยก
อ่า
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
พักก่อนนะพ่อ
เดี๋ยวตอนนี้รอ
ข้อข้อที่วัดงาน
จัดร่างศพให้สวย นะครับแล้วก็
ตุลา
ส่วน การเดินทางมานะครับที่ อยุธยา ใช่เดี๋ยวเราก็ ส่งเสียงให้กับพี่โป๊งเหน่ง